สวัสดียามแลงครับมาเลาะตลาดแลงครับน่าจะเป็นตลาดนัดทุกแลงวันอังคารครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัด หนองคายครับ ตลาดสด องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบังพวนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งแนวกินแนวแซ่บตลาดแลงกันครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้าของตลาดครับ ตามจริงตลาดแห่งนี้ก็มีทุกมื้อเลยครับแต่ว่าวันอังคารนี่จะพิเศษเนี่ยเพราะว่า มันจะมีตลาดนัดมานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงนะครับแนวกินแนวแซ่บไทยจังหวัดหนองคายครับ โอ้พี่น้องครับอันนี้เป็นตลาดชุมชนนะครับนี่เป็นตลาดประจำตำบลนะครับ โอ้ยนี่ครับซีนงัวครับขนาดนี้เป็นขาเป็นขาเลยครับ ต่อไปซอยจุกินคือแซ่บเนาะ มาลอตลาดแลงที่บ้านพระธาตุบังพวนนี่ครับ ซีนงัวแบบห้อยขาขายหลายขนาดครับ อันนี้จะเป็นด้านในของตลาดครับส่วนข้างนอกจะเป็นตลาดนัดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งข้างข้างนอกข้างในครับมื้อนี้ เบิ่งแนวกินนะ โอ้ยหมักถั่วครับ โอ้ยปลาพี่น้องเอ้ย
กบ
ไอ้เมียครับกบเนาะ
จ้ากบ
กบกับเขียดอันนี้
เขียดจ้ะ
โอ้น่ากินครับอาหารบ้านนา ปลาแห้งหอยขมหอยจูบครับ ปลาขาย หนังงัวครับพี่น้องเอ้ย หนังงัวปลาแห้งหมากมี่ครับ หมากมี่ต้มมันนะนี่ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดสดตำบลบางพวน อำเภอเมืองจังหวัด หนองคายครับเป็นตำบลที่มีบ่อนท่องเที่ยวสำคัญก็คือองค์พระธาตุบางพวนครับพระธาตุเก่าแก่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่เส้นที่จะไปอำเภอท่าบ่อนะครับพี่น้อง ครับร้านขายซีนงัวครับนี่ขายเป็นขาค่าขนาดแม่นี่ นะครับ เนื้อลาบเป็นขายโลละสามร้อยเศร้าครับ เนื้องัวนะ ครับ เข้าโซนที่มีคนย่างกันหลายเลยครับข้างนี่ น้องเอ้ย ทางขาย แซนด์วิชปูอัดครับร้านนี้นะ นี่ครับร้านนี้ครับลูกค้าต่อคิวซื้อร้านนะครับเป็นร้านขายพวกน้ำปั่นครับชาเขียวน้ำมะพร้าวเฮลูบอยครับร้านนี้นะ แนวกินแนวแซ่บไปหน่อย ยามฮ้อนนี่นมปั่นหรือว่าน้ำปั่นนี่ขายดีนะครับ นักเรียนเลิกเรียนเลิกงานพากันมากินแก้ฮ้อนแก้ ผ่อนคลายครับ ทางขายพวกผักสดหลายครับ บรรยากาศข้างในของตลาดเราจะเป็นพวกผักสดขายหลายครับ อาหารสดมีพวกไก่พวกชิ้นหมูชิ้นงัวครับปลาทูครับร้านนี้นี่ ร้านขายผักสดพริกก็มีครับพี่น้องนี่ นะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งข้างในของตลาดครับโซนตลาดนัดนะครับ ว่ามีอย่างขายเนี่ยครับเพราะว่าผมเคยมาครั้งแรกครับที่ บ้านพระธาตุบางพวนครับ ต้นหอมผักซี่ครับพี่น้องนี่งามมากไหม โอ้พี่น้องครับตลาดใหญ่ขนาดไหม วันนี้ครับมีหมอลำทำการแสดงพร้อมครับ ร้านขายสิ้นมูลก็มีพวกพิซซ่าฮอทดอกแล้วก็มีพวกไอ้ปลาหมึกย่างกับร้านนี้นะ ได้แนวกินนะครับวันนี้ ร้านเด็ดเลยครับ บาร์บีคิวแล้วก็มีพวกไส้กรอกครับ ครับซีนงัวครับพี่น้อง โลละสองร้อยแปดสิบบาทแล้วก็มีพวกไอ้หนังงัวไข่มดแดงครับร้านนี้ร้านเด็ดเลยครับนี่พี่น้อง จานเจ้าบ้านนี่ครับอันนี้
มีห้าสิบมียี่สิบจ้ะ
โอ้ ห้าสิบบาทยี่สิบบาทเนาะ แนวกินครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ยประวันป้าเริ่มมีขายแล้วครับที่หนองคายครับ มาได้ครับพี่น้องมาเลาะยำแดนกันครับหาแนวกินแนวแซ่บนะ พี่น้องเอ้ยโอ้นะ
สี่สิบบาทเอาไปไหม
ร้านขายไก่ต้มน้ำปลาครับร้านนี้
ต้มน้ำปลานะครับผม
สังเกตเบิ่งที่ตลาดบางพวนนะครับส่วนหลาย พวกซีนงัวครับปลาทูจะหลายครับ นี่ครับพี่น้องครับพอร้านเด็ดแล้วครับร้านนี้ครับนี่ แนวกินแนวแซ่บเลยครับร้านนี้นะนี่ ปิ้งปลายอนครับ ปิ้งปลายอนพ่อค้าพ่อค้าครับไม้จะบ้าครับอันนี้ครับ
ไม้ละหก
หกสิบบาทเนาะปลายอนนะครับเนาะ
ปลายอน
อันนี้มกยังครับอันนี้
นี่มกลาบปลาตอง
มกลาบปลาตองเนาะ
ปลาแก้ว มกปลายอนครับตามนี้
เอาเอาไม้หนึ่งครับ เอาปลายอนไม้หนึ่งเลยครับเด้อ นี่พี่น้องครับ ปิ้งปลายอนนี่โคตรหอมเลยครับอันนี้แม่นมกปลาแก้วครับซาวบาทพี่น้องนี่ อันนี้คือลาบปลาตองนะครับเนาะ
ลาบปลาตองอันนี้เดียบค่ะนี่สุก
โอ้นี่พี่น้องครับเป็นลาบปลาตองดิบครับพี่น้องนี่ อันนี้ขายยังไงครับ
ถุงละเศร้าก็ถุงละห้าสิบอันนี้กับมกละเศร้า
เอามกหนึ่งครับ ได้แนวกินแล้วนะครับมีลาบปลาตองซุปครับ ปิ้งปลายอนครับที่ตลาดพระธาตุบางพวนครับนี่
มกปลาตองสองจ้ะ
ขนาดนี้
มกปลาตองสอง
นี่ครับเงินครับ ครับผม ขอบคุณครับ
เจ้าบ่าวจ้ะอันนี้
เงี้ยร้านขายมกไส้ปลาครับร้านนี้นะ มกไส้ปลาแล้วก็มีปลานิลเผาครับร้านนี้ พี่น้องเอ้ย แนวกินแนวแซ่บครับสุดยอดแล้วครับตลาดนี่ครับ มันน่าย่างคนมาลายแล้วกับของกินของคาลายนะครับ ตลาดส่วนที่เจริญบ้านพระธาตุบางพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ ผัดไทย ผัดไทยขายยังไงครับ
ห่อละเก้าครับ
ขายยังไงครับ
ห่อละยี่สิบบาท
เอากล่องหนึ่งครับ
เอาห่อหนึ่งนะ
ซิมผัดไทยบางพวนพี่น้องเห็นแล้วจะกินนะน้ำลายไหลนะ ผัดไทยครับซาบาทครับผมครับ นี่ครับพี่น้องครับได้แล้วครับแนวกินแรงครับ ปิ้งปลายอนครับมกลาบปลาตองครับ บรรยากาศครับ คนมาเลาะตลาดหลายขนาดครับ ของป้าของของป้าอาหารอีสานนี่บ่ค่อยมีครับมีร้านขายไข่มดแดงร้านเดียวครับเมื่อกี้นะ ก็จะมีปิ้ง ปลายอนเมื่อกี้ครับที่ผมไปซื้อนะครับ อันนี้ปลาซิวป่ะครับอันนี้ ปลาซิวครับ มาขายปลาครับ ปลาซิวปลาขาวนะครับไปมกกินแซ่บไหม พี่น้องครับเดี๋ยวผมขอย่างไปข้างในครับเพราะว่าเมื่อกี้ย่างเลาะแป๊บเดียวครับอ้อมตลาดแล้วนะครับ ถั่วแป๊บครับครับ ดอกผักติ้วครับ ดูนะครับจีนงวนพี่น้องขายดีขนาดไหมนี่ ผมอยากลบมาเนี่ยครับขายซื้อเบิดแม่ขายนี่ ครับนี่ก็คือบรรยากาศยามแลงที่ตลาด บ้านพระธาตุบางพวนครับซึ่งเป็นตลาดนัดกับตลาดสดอยู่บ่อนเดียวกันเลยครับ มาถึงวันอังคารนี่ได้ย่างตลาดนัดพร้อมครับพี่น้องสุดยอดขนาดแม่ของกินนะนะ โดยเฉพาะเมนูปลายอนเนี่ยกินเต้ดังนะครับพี่น้องหิวข้าวเลยบัดนี้ฮะ น้องกำลังขาย ห่อหมกเครื่องในไก่ครับเมื่อกี้นี้หอมขนาด อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสได้มาที่ตำบลพระธาตุบางพวนครับ มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับ ครับพี่น้องนี่อันนี้คือทางหลวงนี่ครับนี่ ทางหลวงชนบทครับเข้าไปยังหมู่บ้านต่างๆนะครับนี่ ครับพี่น้องครับแนวกินแรงครับ ทั้งปิ้งปลาทั้งมกลาบปลาตองแล้วก็ผัดไทยครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ